ยาปฏิชีวนะครับ ยาปฏิชีวนะ เช่น กลุ่มพวกอะม็อกซิซิลินเมื่อกี้ที่พูดไปนะที่พูดกับ เอ็นเซด อะ เอ็นเซด เนี่ยเป็นยาลดอักเสบ แต่อันนี้คือพูดถึง antibiotic antibiotic เนี่ย บางทีเนี่ยคนที่เป็นหวัด เป็นหวัดธรรมดาเนี่ยไม่ควรไปกินนะ เพราะว่ายาอย่างอะม็อกซิซิลินเพนิซิลินพวกนี้มันไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัส มันเป็นยาที่เอาไว้ทำลายเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นคนเป็นหวัดถามว่าติดเชื้อไวรัสจำเป็นต้องกินยา antibiotic พวกนี้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้จำเป็นต้องกิน แล้วก็ไม่ควรกินด้วย เพราะอะไร เพราะถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะกินยาที่ ไม่มีความจำเป็นต้องกิน และทีนี้ยาเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ประโยชน์นะ มันมีผลข้างเคียง มี side effect มีผลต่อเนื่องอีกหลายอย่าง นะ ซึ่งบางคนก็กลายเป็นเป็นหวัดไปกินยาฆ่าเชื้อ แล้วก็แพ้ยาก็มาอีกวุ่นวายไปหมดนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการใช้ยาปฏิชีวนะที่พร่ำเพรื่อเนี่ยนะครับ นะมันทำให้ เขาเรียกว่าเชื้อเนี่ยมีโอกาสที่จะดื้อยาได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆนะ แล้วยาตัวนี้พวกพวกยากลุ่มนี้มันแพ้ยาแบบรุนแรงได้นะครับ